ภูผาสูงเสียดฟ้า ทุ่งหญ้าเขียวขจี อากาศดีแสนสบาย หลากหลายไม้นานาพันธุ์ นามนั้นเขาหลวงครับ สวัสดีครับผม วันนี้พวกเราจะมาเที่ยวกันที่ อุทยานแห่งชาติรามคำแหง จังหวัดสุโขทัย วันนี้เราจะมาเที่ยว มากางเต็นท์นอน มาตามหานกพญาปากกว้างลายเหลืองกันครับ อุทยานแห่งชาติรามคำแหง หรือเขาหลวง เป็นอุทยานแห่งชาติลำดับที่ สิบแปด ของไทย มีเนื้อที่ประมาณ สามร้อยสี่สิบเอ็ด ตารางกิโลเมตร ครอบคลุม สาม อำเภอในจังหวัดสุโขทัย คืออำเภอเมือง อำเภอคีรีมาศ และอำเภอด่านลานหอยครับ ลักษณะภูมิอากาศจัดอยู่ในภูมิอากาศแบบฝนตกชุก สลับแห้งแล้งในเขตร้อน ลักษณะภูมิประเทศ เป็นเทือกเขาขนาดใหญ่ มีภูเขาที่สูงที่สุดคือ เขาหลวง เป็นแหล่งต้นน้ำลำธารของแม่น้ำยม เขาหลวงมีรูปพรรณสันฐานคล้ายสตรีนอนสยายผม ที่มีส่วนใบหน้าเคลียอยู่กับเมฆหมอก บนยอดเขาหลวงมีทิวทัศน์ที่สวยงาม เป็นจุดชมทะเลหมอกและจุดชมพระอาทิตย์ขึ้นและตก ห่างจากที่ทำการอุทยานประมาณ สี่ กิโลเมตร โดยเป็นเส้นทางที่ดิ่งชันขึ้นที่สูงตลอด ผู้ที่ต้องการพิชิตยอดเขาหลวงต้องเตรียมร่างกายให้พร้อมก่อนที่จะขึ้นพิชิตยอดเขาหลวงครับ สำหรับข้อปฏิบัติในการท่องเที่ยวภายในอุทยานแห่งชาติรามคำแหงมีดังนี้ครับ หนึ่ง เราต้องจองคิวเข้าอุทยานแห่งชาติรามคำแหงผ่านแอป คิว คิว สอง เราต้องได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า แล้วอย่างน้อย สอง เข็ม สาม ที่สำคัญที่สุดครับคือต้องมีผลตรวจ เอ ที เค ล่วงหน้าไม่เกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงก่อนเข้าอุทยานด้วยครับหลังจากที่เราจ่ายค่าเข้าอุทยานแล้วเราขับรถเข้ามาที่ที่ทำการอุทยาน เราติดต่อขอกางเต็นท์ที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว จากนั้นเราก็รีบกางเต็นท์กันแบบรวดเร็วเลยครับ เพราะระหว่างทางที่เราขับรถมายังอุทยานแห่งชาติรามคำแหงนั้น ก็มีฝนตกเป็นระยะระยะ เราจึงต้องรีบกางเต็นท์ให้เสร็จเรียบร้อยก่อนที่ฝนจะเริ่มตกอีกครั้งครับ โดยครั้งนี้เราก็ใช้เต็นท์ Vidalido lntant XL ของเราเช่นเคยครับ ซึ่งเต็นท์หลังนี้เราใช้กางมาหลายที่แล้วครับ เราจึงกางกันแบบง่ายๆ ไม่ยุ่งยากเลยครับ หลังจากที่เรากางเต็นท์เสร็จ เราก็รีบมาตามหาเจ้านกพญาปากกว้างลายเหลืองกันเลยครับ ใช่แล้วครับ เราได้เจอเขาแล้วครับ เจ้านกพญาปากกว้างลายเหลืองครับ เป็นครั้งแรกครับที่เราได้เจอกันครับ ดีใจมากครับ เพราะภารกิจตามหาเจ้านกพญาปากกว้างลายเหลืองของเราก็สำเร็จลงไปด้วยดีครับ สำหรับในบ่ายวันนี้ครับ เจ้านกพญาปากกว้างลายเหลืองนะครับ ก็ผลัดเปลี่ยนกันบินมาให้เราถ่ายรูปทั้งตัวผู้ตัวเมียเลยครับ ดีใจสุดๆไปเลยครับ ดีใจมากครับ หลังจากที่เราได้เจอเจ้านกพญาปากกว้างลายเหลืองตัวผู้ตัวเมีย ผลัดเปลี่ยนกันมาให้เราถ่ายรูปอยู่ประมาณหนึ่งชั่วโมง เราก็กลับมาที่เต็นท์ เตรียมติดไฟส่องสว่างสำหรับคืนนี้กันครับ หลังจากนั้น เราก็มาเดินเล่นมานั่งชิงช้าเล่น แบบย้อนระลึกถึงวัยเด็ก เรานั่งเล่นกันแบบเต็มที่เลยครับ เพราะวันนี้มีเต็นท์เราเต็นท์เดียว ที่เหมาลานลานกางเต็นท์ที่ทำการอุทยานแห่งชาติรามคำแหงเลยครับ บรรยากาศ ยามเย็นที่อุทยานแห่งชาติรามคำแหง อากาศเริ่มเย็นสบายๆ เสียงนก เสียงสัตว์ป่า ฟังแล้วรู้สึกผ่อนคลายมากครับ การได้มานั่งชิงช้าเล่น ชมยอดเขาหลวงที่สูงที่สุดของอุทยานแบบนี้นะครับ ก็เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยครับ ได้เวลามื้อเย็นของพวกเรากันแล้วครับ วันนี้ เราได้เตรียมผัดไทย ข้าวปั้น มาม่า และน้ำอัดลมมากินกันครับ การกินอยู่ของพวกเราเราเน้นแบบง่ายๆ ไม่ยุ่งยาก เราไม่เน้นการประกอบอาหารที่ยุ่งยากครับ เรากินมื้อเย็นกันไปก็นั่งคุยกันไป บรรยากาศแบบนี้รู้สึกดีมากครับ ที่พวกเราได้นั่งอยู่ท่ามกลางธรรมชาติอากาศดีๆแบบนี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในเต็นท์กันแล้วครับผม เราก็เตรียมเข้านอนกันแล้วครับผมคืนนี้
เพราะว่ามันเย็น
อากาศก็เย็นสบายนะสบายนะครับ ประมาณดูครับ ประมาณยี่สิบหกองศานะครับผม
อ่า หนาวนิด
ประมาณยี่สิบหกองศา เย็นสบายๆนะครับ ก็เตรียมพัดลมมาครับผม ตัวเล็กครับ มันมีพัดลม เตรียมมาก็ใช้ตอนกลางวันนะครับ ตอนกลางวันก็อากาศร้อนครับผม แล้วก็มีฝนตกครับผม ตอนนี้ก็ช่วยได้ครับผม ตอนนี้เราปิดไปแล้วครับ เพราะว่า อากาศมันเย็นสบายๆนะครับ ภารกิจของเราวันนี้ก็มาตามหาเจ้า นกปากกว้างลายเหลืองครับผมก็
ได้ตั้งตัวเดียว
ได้เจอแล้วครับผมก็ พรุ่งนี้ก็จะขอลุ้นหวังว่าจะได้เจอภาพคู่นะครับ ขอให้ถ่ายได้ภาพคู่ครับ ไม่รู้ว่าจะได้เจอหรือเปล่านะครับผม
ลุ้นต่อไป
ขอให้ได้เจอนะ เพราะว่า เราเดินทางไกลมาก็เพื่อตามหาเจ้านกปากกว้างลายเหลืองนี่นะครับ เป็นนกที่เราเพิ่งจะเจอครั้งแรกครับผม แล้วก็เราเลยตัดสินใจมาตามหาเจ้านกตัวนี้นะครับ คอยติดตามกันนะครับว่าพรุ่งนี้เช้านะครับ ช่วงเช้าครับเราจะได้ภาพคู่ของ เจ้านกปากกว้างลายเหลืองหรือเปล่านะครับผม ขอให้กำลังใจและขอให้เราโชคดีได้เจอกันด้วยนะครับผม โอเคนะครับ ราตรีสวัสดิ์ครับ
คุณนายค่ะ
อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับผม เช้านี้พวกเราตื่นมาทำอาหารเช้ากินกันตั้งแต่มืดเหมือนเช่นเคยครับ โดยเช้านี้เราต้มน้ำชงกาแฟ กินกับขนมปัง กินกับไส้กรอก กันเหมือนเดิมครับ หลังจากที่เรากินมื้อเช้ากันเสร็จ เราก็มาเดินชมความงามของธรรมชาติ สูดอากาศบริสุทธิ์ให้เต็มปอดกันเลยครับ พวกเราเดินเที่ยวชมรอบๆที่ทำการอุทยาน หลังจากนั้น เราก็เตรียมตัวกลับมาถ่ายรูป เจ้านกพญาปากกว้างลายเหลืองกันต่อครับ โดยเช้าวันนี้เจ้านกพญาปากกว้างลายเหลืองออกมาให้เราถ่ายรูปแค่ตัวเดียวเองครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ แค่นี้ พวกเราก็ดีใจแล้วครับ ที่ได้เจอได้เห็นได้ถ่ายรูป เพื่อบันทึกไว้ในความทรงจำดีๆของพวกเรา แค่นี้เราก็มีความสุขมากแล้วครับ นกพญาปากกว้างลายเหลือง มีปากสีฟ้าสะท้อนแสง ขนลำตัวสีชมพูแกมม่วงคล้ำ ปีกดำมีขนสีเหลืองเรียงกันเป็นแถบ ปีกหลังตอนบน แซมขนสีเหลือง สะโพกเหลือง หางดำ ตัวผู้อกมีแถบขวางเป็นเส้นสีดำ ตัวเมียอกไม่มีแถบขวางสีดำ วัยอ่อน ปากเหลืองคล้ำ ลำตัวด้านล่างน้ำตาลแกมเหลือง หัวมีลายขีดน้ำตาลหนาแน่น ปีกมีลายจุดสีเหลืองจากปลายขนคลุมปีกด้านบน ถิ่นอาศัยในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่าง ที่มาข้อมูล คู่มือหนังสือดูนก หมอบุญส่งครับครับ สำหรับทริปเที่ยวอุทยานแห่งชาติรามคำแหง ตามหาเจ้านกพญาปากกว้างลายเหลืองของพวกเรา ก็ต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ฝากทุกท่านช่วยกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา ขอบคุณมากครับผม